สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์สิมา ฝัง ปุ๋ยสดจ้ะพี่น้องแม่ทิพย์เฮ็ดปุ๋ยสดอีกแล้ว เนี่ยก็สิมาฝังขุดหลุมไว้จ้ะพี่น้อง เนี่ยขุดหลุมไว้เนาะก็สิฝังลงไปปุ๋ยสดมื้อนี้แม่ทิพย์เฮ็ดหยังบัดติ แม่ทิพย์เฮ็ดบ่ยุ่งยากจ้ะเพราะว่า มันเป็นกองปลูกผักเนาะจ้ะเนาะก็ เฮามีหยังเฮาก็เอามาลงในกองนี่แหละจ้ะ ให้เขาเป็นแบบว่า เป็นสารอาหารย่อยสลายในกองนี่จ้ะพี่น้องเป็นปุ๋ยสดจ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดหยังมานี่ไปเมืองน้ำกันจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ นี่เลยค่ะ ปุ๋ยสดของแม่ทิพย์ก็คือตัวนี้เลย วันนี้ เมื่อวานไปหาปูมา ได้ปูแล้วก็มาแกะ จะเอาเปลือกปูจ้ะลงในนี่จ้ะให้มันย่อยสลายอยู่ในนี่จ้ะให้มันเป็นแบบสารอาหาร ก็มีหยังแหน่บุแม่ทิพย์ก็บ่ฮู้จักแต่ว่าแม่ทิพย์เฮ็ดแบบ คือเฮาเฮ็ดน่ะนะเฮ็ดแบบ ง่ายๆจ้ะ บ่ต้องเอาไปหมุงไปหมักบ่ต้องไปตากโดนตากแดดอีหยังให้มันยุ่งยากจ้ะพี่น้อง ก็คือเอาลงไปเลยจ้ะ ดำลงหม่องที่ขุดไว้นี่แหละจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็ เอาดินกบให้เขาย่อยสลายอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง ก็ ว่า ใส่เวลาบ่ใส่เวลากลัว พวกหัวปลา พวกกระดูกปลาเนาะจ้ะเนาะตัวนี้เพราะว่า แต่ว่าก็ย่อยสลายคือกันจ้ะ ถ้ามึงช่วงปลูกผักนี่ผักสิงามจ้ะพี่น้องผักสิงามเพราะว่า ถ้าเฮ็ดม้วนนี่จ้ะมันเป็นปุ๋ยสดจ้ะพี่น้องมันเป็นปุ๋ยสดมันเป็นแบบ เฮาเฮ็ดแล้วย่อยสลายในนี่เลยฝังลงในดินนี่จ้ะพี่น้องให้มันอยู่ในนี่จ้ะ ไปเฮ็ดน้ำกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พวกผักพวกหยังคือกันเด้อจ้ะที่เฮาเศษอาหารที่ เป็นพวกผักแม่จ้ะพี่น้องที่เฮา เป็นเศษมันน่ะจ้ะแม่ทิพย์ก็เอามาลงคือกัน ก็สิลงตัวม้วนเศษอาหารก่อนพี่น้อง เนี่ย แล้วก็จะเกลี่ยเกลี่ยเขาออกสักหน่อยหนึ่ง พวกนี้เป็นเศษอาหารเป็นเศษผัก เศษผักเลยจ้ะบ่แม่นเศษพวก เนื้อพวกหยังแม่จ้ะเป็นเศษผักจ้ะพี่น้อง แล้วก็ อันนี้เลยจ้ะ เปลือกปูจ้ะพี่น้อง เปลือกปู เอาลงเหมือนกันค่ะ นี่เลย ดำลงไปเลย ตัวนี้คือเปลือกปู ไปหาหมู่บ้านนี่จ้ะพี่น้อง ได้มา ไป2 วัน ดัก2 รอบพี่น้อง ได้มา13 ตัวเอาลงนี่เลยจ้ะ แล้วก็เกลี่ย เปลือกเขาก็ ให้มันแตกจากกันนิดนึง เกลี่ยเขาลงไป แม่ทิพย์ให้เบิ่งคักๆ เนี่ย เปลือกปูพี่น้อง กะเอาลงจั่งซี้ละจ้ะ กะอีกโดนเติบอยู่เนาะ กว่าจะถึงหน้าปลูก กะปีหน้าพู้นละจ้ะ จั่งสิฮอดหน้าปลูก เดี๋ยวบัดทีนี้ก็สิเอาดินกลบแม่จ้ะ เอาดินกลบไว้คือเก่า ก็ให้เขาย่อยสลายอยู่ในกล่องนี่จ้ะพี่น้อง เนี่ย คือการทำปุ๋ยของแม่ทิพย์จ้ะ แม่ทิพย์จะเฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นพวกกระดูกปลาหรือหัวปลาหรือไส้ปลา แม่ทิพย์ก็เอามาลงคือกันจ้ะ แม่ทิพย์บ่หมัก แม่ทิพย์มันยุ่งยาก หมักกะจ้ะ เอามาลงฝังใส่ดินไว้เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันกะย่อยสลายเป็นปุ๋ยเองเนี่ย แต่ว่าคันเป็นพวกเนื้อแม่ทิพย์บ่เฮ็ดจ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดตั้งแต่พวกนี่แหละจ้ะ พวกเปลือกกุ้ง เปลือกกุ้ง แล้วก็ปลาพี่น้อง ปูจั่งซี้ แม่ทิพย์เฮ็ดอยู่จ้ะ แต่ว่าหังเป็นพวกไอ้นั่นแม่ทิพย์บ่เฮ็ด พวกเนื้อจ้ะ พวกผัก พวกหยังแม่ทิพย์เอามาลงจ้ะพี่น้อง เอามาลง เอามาเฮ็ดให้เขาเป็นปุ๋ยไปจั่งซี้ ตัวนี้น่ะ ปีใด ปีกายแม่ทิพย์เอาไอ้นั่นมาลงก่อนนะจ้ะเนาะ ใบไม้มาลงข้างล่าง บัดทีนี้แต่ว่าปีนี้แม่ทิพย์บ่เอาลง เพราะว่าใบไม้มันมีอยู่แล้วนะ มันย่อยสลายบ่ทันหมด แม่ทิพย์ก็เลยบ่เอาลง แม่ทิพย์เลยเอาพวกนี้แหละจ้ะมาใส่ ผลัดกันเด้อจ้ะพี่น้อง คือใส่หม่องนี้ไว้แล้วก็จำไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่ผลัดกันไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ใส่ผลัดกันไปเรื่อยๆ คือบ่ใส่หม่องเดียวอะจ้ะ เนี่ย บัดนี้สิกลบดินกันจ้ะ รู้สึกว่าฝนจะตกพี่น้อง ฝนตกแล้ว กลบดินก่อน กลบดินกะนี่เลยจ้ะ กลบเข้าลงไป ฝังเข้าไว้เหมือนเดิม เป็นพวกไอ้นั่นแม่ทิพย์กะเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ พวกหัวปลา พวกหัวปลา พวกไอ้นั่นแม่ทิพย์กะเฮ็ดจั่งซี้คือกัน เดี๋ยวไปกลบดินก่อนจ้ะพี่น้อง จ้า เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว ทำง่ายๆจ้ะ คือขุดดิน ฝังใต้ดินไปเลย ให้เขาย่อยสลายในนี้เป็นปุ๋ย เนี่ย ทำแค่นี้จ้ะ ไม่ยุ่งยาก แล้วเวลาปลูกเราก็มาปลูกไป เขาก็สิย่อยสลายในนี่เองจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ แต่แม่ทิพย์จะเน้นอยู่แค่สองสามอย่างจ้ะพี่น้อง ที่แม่ทิพย์เอามาลงในนี่เนาะจ้ะเนาะ ลงในกล่องหรือฝังในดิน พวกเนื้อแม่ทิพย์สิบ่เอาเลยจ้ะ พวกเนื้อพวกกระดูก กระดูกเถอะ กระดูกปลาเอาจ้ะ แต่ถ้าเป็นพวกกระดูกหมูกระดูกไก่หยังสิแม่ทิพย์บ่เอามาลงจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์สิเอาแต่พวกปลา กระดูกปลา แล้วก็ เครื่องในปลา เปลือกหอย เปลือกหอยก็ลงมั่งจ้ะพี่น้อง เปลือกหอยแล้วก็เปลือกกุ้ง เปลือกปู พวกนี้แม่ทิพย์เอาลงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่เน้นพวกเนื้อนะ นี่เลย เนี่ยคือการทำปุ๋ยของแม่ทิพย์จ้ะ ผักถึงได้งาม สวยงามจริงๆ ยอมรับพี่น้องว่างาม บ่แม่นย้องกับของจ้ะ มึงเนี่ยพุ้นนะ นี่ขนาดหนาวแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เคลนี่แม่ทิพย์ยังทันเก็บอีกจ้ะ นี่เลย การทำปุ๋ย มึงต้น พี่น้อง มึงต้นนี่ มีหนอนนะเนี่ย ต้นไอ้นั่นจ้ะพี่น้อง กวางตุ้งจ้ะ มึงเนี่ย ความใหญ่ความงามของเขา กวางตุ้งพี่น้องเนี่ย กอใหญ่มากจ้ะ ไปก่อนนะคะ คลิปนี้จ้า บ๊ายบาย